อันนี้แม่นภาคส่วนหนึ่งของ ดี ไอ วาย ที่สร้างขึ้นมาสำหรับติดตั้งกับคันเบ็ดเวลาปลากินแล้วมันลั่นอย่างอัตโนมัติ เอาสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านมื้อนี้ก็มีโอกาสดีเนาะก็ญาติเวียกญาติการมาเฮ็ดอันน่ะพื้นฐานตัวนี้สำหรับตึกเบ็ดเอ่อน้ำก้อนเนาะคันถ้าบ่ใช้ตัวนี้แปลว่ามันยากหลายมันบ่อยู่ปลากินแล้วมันตกมันขะเบ็ดล้มสะล้มสายไปใส่พื้นฐานตัวนี้หวังว่ามันจะเอ่ออยู่ดีอยู่มั่นคงดีแปลว่าขะเบ็ดบ่ล้มเนาะนะเป็นจังได๋ก็ติดตามต่อไปเนาะอันนี้ก็ภาคส่วนหนึ่งคือว่าใส่ตีนทางลุ่มมันแปลว่าเวลาเราปีนขึ้นไปสองไม้สองตัวนี้มันจะค้ำที่ดินไว้ เพื่อบ่ให้มันเงียงเงียงซ้ายเงียงขวานะบ่ให้ขะเบ็ดล้มเนาะนี่ก็ต้องใช้บานพับบานพับนี่ก็บ่แพงประมาณห้าดอลเนาะห้าดอลแคนาเดียนเนาะก็นี่ก็แท้ให้มันซื่อแล้วก็ก่อนที่จับวิสจับวิสต้องจับไปไล่จับซอกสามตัวบ่บ่อยู่เวลามัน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 ตีตุบไปนะเป็นที่นี่ต้องให้มันล้มมานึงอันนี้นะขับไล่ก็บ่ได้ไม้ตัวนี้ก็ไม้ธรรมดาไม้ไม้น้อยๆเป็นแบบนี้อันนี้มันทางทางลุ่มมันนี่นะทางลงไปห้าอันสโนว์นี่เอาตั้งขึ้นมาเป็นแบบนี้ดึงมือซ้ายเข้ามามันจะเป็นเก้าสิบองศาคันเบ็ดมันจะมาบนขวามือนี้เป็นแบบนี้ที่จริงแล้วก็เฮ็ดง่ายๆเนาะบ่มีหยังยากเนาะเพียงแต่ว่ามีแนวคิดอ่าให้มันสอดคล้องกันจักหน่อยมันก็โอเคเนาะเป็นแบบนี้เวลาพับเข้าเป็นแบบนี้เพราะว่าถ้าบ่พับเข้าแปลว่าการแต่ขนส่งบ่กันเฮาไปเฮามานะมันจะยากนิดนึงเนาะอันนี้ก็อธิบายเกี่ยวกับความหน้าความยาวความกว้างความแคบของไม้และพอดีได้เครื่องมาจาก Amazon เนาะสั่งมาสองมือสองมือใดนะไวขนาดธรรมดามันก็สี่ห้ามื้อมันบอกนะแต่ว่ามามาก่อนกำหนดนะอันนี้ก็แม่นเครื่องตึกเบ็ดสำหรับต้นยำฮ้อนเนาะสูบขบเบ็ดของหันนะปลายทางจับคืองามกับทุนนี่มันแถวลงที่ดินอันนี้แม่นเครื่องตึก automatic นี่นะอัตโนมัตินั่นแหละพับออกพับเข้าได้มีสปริงอยู่หั่นหรือว่าใส่เสื้อเนาะอันนี้ก็มาจับใส่ไม้ไม้เห็ดเมื่อกี้ฮะแล้วก็นี่เป็นแบบนี้ แต่ก่อนที่จับมันก็ต้องได้สี่หูมันก่อนเนาะ สี่หูเหล็กนี่นี่ สี่หูนี่ก็ เหล็กสว่านก็มันหนึ่งส่วนแปด ตัวเอาตัวน้อยๆสี่ก่อนเอาตัวใหญ่สี่มันมันมันยากยากเลย สี่เข้าไปแล้ว สี่สี่หูตัวนี้ อันนี้ก็อยู่ปลายมันจับปลายมันบ่มัน เออเคิกเงือกไปเงือกมาเนาะ ได้แล้ว หลังจากนั้นก็เอามาประกอบกับไม้ เอามาจับสมัยเนาะ แต่ว่าหูมันยังน้อยอยู่แต่เฮ็ดให้มันกว้างนิดนึงเอาเหล็กสว่านใหญ่มาสีสีเพิ่มเข้าไป นี่ก็มาจับสมัยแล้วบัดนี้ จับไม้น้อยก่อนไม้ค่าจ้างมันก่อนแล้วก็อันเหล็กมันบัดนี้ เหล็กกันจับใส่กับอันพื้นฐานนะฮะ จับซีน็อตหั่นนะ อันนี้ก็มาเทิงบอลตึกเบ็ดแล้วก็มาสี่หูน้ำแข็งนี่ น้ำแข็งเลิกสาวสี่สาวสี่นิ้วเนาะ ก็เลิกเติบ นี่ก็คันออโตเมติกนี่ เส้น ลงมาลงมาจากปลายลงมาจากปลายแล้วมาเกาะสะบนนี่บนไก่มันนี่นี่สีแดงนี่ เกาะบนไก่สีแดงนี่ เวลาปลากินมันนี่ แล้วมันก็ลงมาสิลงมาสิโอเคลงมาลงหูนี่ เมื่อเวลาปลากินมันมันดึงเส้นไปแล้วไก่มันลั่น ไก่มันลั่นเบิ่งเด้อเฮ็ดได้เบิ่งมานี่ ไก่มันลั่น อ๋อมันตกคั่นบ่ แสดงว่าต้องได้มัด ระหว่างอันบ่ถมซอกหั่น นี่สน็อตจับแล้วก็นี่เครื่องดึงไว้เพราะมันตกนี่ เฮ็ดแบบนี้นี่ มัดดึงไว้เป็นเก้าสิบองศาเนาะ บ่มีตกบ่นี่นะ อาจจะเงือกไปนิดนึงแต่ว่าสิให้มันล้มคันเบ็ดล้มไปมันบ่ล้มดอก เบิ่งได้เบิ่งตัวต่อไปว่านี่นี่มันอยู่แบบนี้ แต่ว่าป่ามันดึงลงดึงขึ้นดึงลงดึงขึ้นดึงลงมันก็พอดีเนาะเอาเข้าใจได้